สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoPulse ช่องที่เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลก วันนี้เรามีสิ่งที่น่าสนใจมาพูดคุยกัน นั่นก็คือ AIM เก้า Sidewinder ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีขีปนาวุธที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ตั้งแต่ต้นกำเนิดจนถึงปัจจุบัน AIM เก้า Sidewinder ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในด้านการป้องกันและการรบทางอากาศ เราจะมาดูว่าอะไรที่ทำให้มันเป็นที่สุดในวงการนี้ และมีการปรับปรุงอะไรใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก บ้าง เพื่อให้คุณได้ข้อมูลที่ครอบคลุมและเข้าใจถึงศักยภาพที่แท้จริงของเทคโนโลยีนี้ ในปี สองพันยี่สิบหก AIM เก้า Sidewinder มาพร้อมกับการอัปเดตใหม่ในเรื่องของระบบนำวิถีที่มีความแม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลขึ้น และทำงานได้ดีในทุกสภาพอากาศ โดยการออกแบบใหม่นี้ยังคงรักษาจุดเด่นในเรื่องความคล่องตัวและการใช้งานที่ง่ายดายแม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน สำหรับระบบขับเคลื่อน AIM เก้า Sidewinder ใช้เครื่องยนต์จรวดที่มีประสิทธิภาพสูงแบบใหม่ล่าสุด ทำให้สามารถพุ่งเป้าได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง โดยที่ผู้ใช้งานยังสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงซึ่งช่วยลดต้นทุนและเพิ่มระยะเวลาการใช้งานในสนามรบจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ภายในตัวขีปนาวุธมีการออกแบบเพื่อรองรับระบบควบคุมและเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยที่สุด โดยให้ความสำคัญกับการจัดวางองค์ประกอบต่างๆ ให้ประหยัดพื้นที่และน้ำหนักเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานและลดภาระให้กับผู้ปฏิบัติงาน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบการเชื่อมต่อข้อมูลที่ทำให้ AIM เก้า สามารถทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้อย่างราบรื่นระบบการแสดงผลได้รับการปรับปรุงให้มีความชัดเจนและเข้าใจง่าย ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำ ในด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือ AIM เก้า Sidewinder ได้รับการทดสอบในสภาวะที่หลากหลายเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน ระบบการตรวจจับอัตโนมัติได้รับการปรับปรุงให้สามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ลดโอกาสเกิดความผิดพลาดที่อาจเกิดจากปัจจัยภายนอก เช่นความร้อนหรือสิ่งกีดขวาง และยังมีระบบสำรองที่สามารถทำงานได้ทันทีเมื่อเกิดปัญหาฉุกเฉิน นอกจากนี้ทีมพัฒนายังได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงสูง และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ AIM เก้า Sidewinder ในปี สองพันยี่สิบหก ที่เราอยากจะนำเสนอในวันนี้หากคุณชื่นชอบหรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoPulse เพื่อไม่พลาดข้อมูลอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และการป้องกันประเทศในอนาคต เราหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงความยอดเยี่ยมของ AIM เก้า และแรงบันดาลใจในการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีผลต่อความมั่นคงของโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ